เวลาเหลือ14วันไม่ต้องไปซ้อมเดินแล้ว ผมเห็นบางคนยังไปซ้อมเดินอยู่เลย Too late เอาเวลาทั้งหมดเตรียมตัวด้านอื่นเถอะ <coughs> ยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายก็ต้องมาแก้การเดินใหม่ เวลาเก็บตัวทุกที ถ้า วิธีการเดินง่ายๆ คุณดูเอาไว้เลยมีคนเดียวที่เดินสวยที่สุด เดินสวยหลายคนแต่มีคนหนึ่งซึ่งคุณเอาไปดูได้ตลอดเวลา แล้วคุณถ้าคุณทำได้ ลำแสงมันจะพุ่งมาเองเดินยังไงให้เหมือนวาเลนติน่าฟิเกรา ทั้งชุดราตรีชุดว่ายน้ำหรือการปรากฏตัว <coughs> แต่ผมยังไม่เคยเห็นมีใครเนี่ยไปซ้อมกับวิดีโอพวกนี้เลย เพราะฉะนั้น จริตมันไม่เหมือนกันถ้าคุณมัวแต่ไป วนๆอยู่กับที่เดิมๆมันก็เหมือนเดิมๆนะเดี๋ยวเข้ากองแล้วแก้ไม่ทัน แต่อย่างไรก็เดี๋ยวจะแก้ให้เท่าที่จะแก้ได้ เพราะที่เห็นมายังเฉยๆ คนไหนเดินขาไม่ตึงก็ไปขยับเอา คนไหนคือ การเดินกับการโพสเนี่ย มันเป็นเรื่องเสน่ห์ <coughs> แต่ถ้าเกิดเหมือนกันหมด มันเป็นเรื่องอุตสาหกรรม เราต้องการหาคนหนึ่งซึ่งเป็นงาน handmade และ outstanding นะมันต้องไปหาเอา <coughs> โอ้ย สำลักกาแฟซะงั้น เดินอย่างวิเวียนก็ได้ แต่วิเวียน เขาเดินดีในรอบชุดว่ายน้ำ แต่วาเลนติน่าเดินดีในทุกรอบ บิด สะโพกอย่างไรบิดเอวอย่างไร นอกจาก curve ขึ้นแล้ว เสน่ห์พุ่งปรี๊ด มอง ใช้ระดับหางตาอย่างไร ทำให้เสน่ห์พุ่งปรี๊ด <coughs> ไม่มีใครเอาเขาลงอะฮะ เขาได้ทุกชุด วิเวียนเนี่ยเขาเรียนมา ชุดว่ายน้ำเขาโดดเด่นแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นชุดราตรีเนี่ย ยังไงเขาก็ยังสู้วาเลนติน่าไม่ได้อันนี้พูดตามตรง แล้วก็การยืนในที่สาธารณะที่ไม่ใช่บนเวทีสำหรับเดินประกวด ยังไงก็สู้วาเลนติน่าไม่ได้ วาเลนติน่า ขนาดไปยืนถ่ายรูป backdrop ยังโคตรใช่เลย บราซิลก็สวยครับแต่บราซิลเป็นนางแบบมากเกินไป บราซิลข้อดีของเขาคือไหล่ตรงเหมือนไม้แขวนเสื้อ และตัวผอม <coughs> อันนั้นเขาเรียกว่า หุ่นจัดสรร แต่ว่าวาเลนติน่ากับทั่วไปเป็นหุ่นเหมือนนางงามทุกคนเนี่ย เป็นหุ่นเหมือนคุณทุกคน